สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ครับมาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผมหลังจากมาแต่ไปเยี่ยมออมนำโชคแล้วๆเนาะครับ สลับเว้นกันไปแต่ว่าอู๋นำไชยก็ไปดูกบหมู่ครับนี่แหละครับ มื้อนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับเมื่อวานก็เลขออก หกหนึ่ง กับ เก้าหกครับ นี่แหละครับ เก้าหก กับ หกหนึ่ง มื้อนี้ครับผมมีแนวทางตัวเลขมานำเสนอให้ เอฟ ซี ครับเป็นเลขดับสองสำนักครับผมพ่อบางพีและ พ่อนนทบุรีเลขไม่มาด้วยกัน ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยขอโทษทุกท่านเด้อครับผมที่หลังๆที่ผมบ่ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับ ผมกะค่า แลนหน้าแลนหลังอยู่นะครับท่านผู้ชมเมื่อนั้นกะ ผมเห็นเอาน้ำโชค เจ็บท้องตั้งแต่ตีสองแหละครับผมก็นอนอยู่ ลุกเปิดไฟไปเข้าห้องน้ำ ว่าเจ็บท้องไปเข้าห้องน้ำก็เลย เข้าไป สองครั้งครับท่านผู้ชม แล้ววันนี้มันยังปวดท้องอีกมันบ่แม่นปวดท้องแบบนั้นแล้วสงสัยปวดท้องสิออก อู๋นำไชยก็ โทรบอกเขาเจ้าเลย อู๋นำโชคก็เลย บอกพ่อกับแม่เพิ่นโทรเอารถมา พอมาฮอดปึ๊บก็เข้าไปห้องคลอดเนาะครับท่านผู้ชมตีสอง อู๋นำไชยก็ นอนถ่ายที่ข้างนอกกับ อ่าแม่ออน้ำโชคกับเย่ออน้ำโชคนี่แหละครับอยู่ สามสี่ คน ระหว่างรอก็ นอนยาวๆเลยครับผมนึกว่า ออกแล้วเด้อครับท่านผู้ชมผมนึกว่าออกตั้งแต่ตีสามตีสี่ จังไดมาออก หกโมง หกโมง สิบแปดนี่แหละครับหกโมงสิบแปด หกโมงสิบแปดออกวันที่สิบหกพร้อม นี่แหละครับ ตัวเลขก็บ่ได้ซื้อเลยแหละครับท่านผู้ชม ถ้า น้ำก็บ่ทันได้อาบเนาะครับมื้อนั้นก็ฟ้าวกลับไป ได้ยินว่าออกแล้วว่าเป็นผู้ชาย อู๋นำไชยก็ ฟ้าวเข้าไปเบิ่งลางเที่ยหมอเพิ่นก็บ่ค่อยได้ให้เยี่ยมเนาะครับเข้าไปหลายคนก็บ่ได้เพราะว่ามี คนไข้ เพิ่น กับหลายคนคือกันเนาะครับเพิ่นออกลูกถึงมันวุ่นวายย้านมีเชื้อโรคเข้าไปติด ลูกช่วงนี้ภูมิต้านทานมัน บ่ค่อยดีเนาะครับท่านผู้ชม คนจักมาแต่ไสต่างถิ่น นี่แหละครับเสื้อนิดหน่อยๆแบบว่า สกปรกนี่เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมติดเวล เอาครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณพอบางพี่กับพอนนทบุรีแล้วครับ สองตัวมาหนึ่งตัวพอบางพี่งวดว่าหันเพิ่นให้หกสี่สี่หกพอนนทบุรีเพิ่นให้ห้าหกหกห้า เลขบนออกเก้าหก หกเก้าหกเลขล่างออกหกหนึ่ง ติดหกทั้งสองทันเลยครับสำหรับพอบางพี่กับพอนนทบุรีเนาะครับ แจ้งได้ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เด้อครับผมที่ลงคลิปบ่ได้ต่อเนื่องเนาะครับเดี๋ยวจักหน่อยก็ได้ไปเข้ากรรม กลับไปอ่า บ้านออน้ำโชคครับมื้อนี้ก็เดินเรื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมเดินเรื่องเรียบร้อยแล้ว อ่า ไปแจ้งเกิดอยู่อำเภอมื้อนี้กับพ่อใหญ่ครับไปสองคนกับพ่อใหญ่เลยก็วนอ้อมโรงพยาบาลด้วยกันแหละครับไปซ่องนั่นซ่องนี่แล้วก็ไปอำเภออำเภอเพิ่นก็คนหลายแหน่ที่จะได้ลงคลิปนะครับท่านผู้ชมแต่ละมื้อ นี่แหละครับ แจ้งเกิดเรียบร้อยลงชื่อนามสกุล เด็กชาย อ่าคินภัทรนะครับท่านผู้ชมคินภัทรนี่แหละครับ นามสกุลที่แรกก็เลือกแล้วครับท่านผู้ชม เลือกอยู่ว่าจะเอานามสกุลใดกันแน่ก็เลยจบที่นามสกุลอู๋นำไชยครับท่านผู้ชมเพราะว่า ง่าย ง่ายเขามาบ้าน อ่า พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ครับท่านผู้ชมมาอยู่กับสองเฒ่านี่แหละครับ มาอยู่กับเฒ่าสองเฒ่า หมู่ห้า บ้านเลขที่หนึ่งสองหกนี่แหละครับท่านผู้ชมก็เดินเรื่องเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่สิ ไปผูกแขน พุ่นละครับน่าจะมื้ออื่นมื้อฮื้อให้เด็กน้อยมันแข็งแรงครับถือว่าออนน้ำโชคก็สุดยอดอยู่เด้อครับหมอบอกว่าบ่มีไห้บ่มีแบบ อ่า ฮ้องทนอีหลีครับนี่แหละครับเป็นคนอยากอายอยู่แล้วเนาะครับออนน้ำโชคก็เลยบ่กล้า ฮ้องกล้าจั่งใด เบ่งกับกันๆไว้เนาะครับท่านผู้ชมหมอก็ชมว่าสุดยอดอยู่อดทน ออกมาที่แรกก็บ่ไห้เด้อครับท่านผู้ชม อ่าลูกอู๋นำไชยเนาะครับเพิ่นก็ เทิงแม่เทิงลูกก็ถือว่าทนครับเพิ่งมาให้มื้อนี้ครับ ให้ก็ให้คราวเดียวแต่ว่าของอ่าเพิ่นอยู่ข้างๆนี่ให้ตลอดเวลาครับท่านผู้ชมให้ดีพร้อม แล้วประเด็นข้อดีของออนำโชคเนาะครับ ออกมาปุ๊บมีนม เยอะพร้อมตลอดเลย แต่ว่าของอ่าบางคนหมอบอกว่าออกมาเพียก็บ่มีนมได้ มีนมป้อนแบบสายน้อยๆให้ตลอดแต่ว่าออนำโชคสามารถดูดนมเต้าเรียบร้อยได้เลยครับท่านผู้ชม ครับอีกคันกินนมดีๆจั่งซี้ก็อีกบ่กี่มื้อแล้วครับ สิได้กลับ ไปบ้านออนำโชคไปเข้ากรรมเข้ากรรมแล้วแล้วก็จั่งสิมาเพี้ยเพราะว่า อ่าอธิบายให้เรียบร้อยเลยเนาะครับท่านผู้ชมถ้าเข้ากรรมอยู่ อยู่นี่เนาะครับที่อู๋นำไชยอัดคลิปอยู่นี่ก็มีแต่สองเฒ่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ กับอู๋นำไชย แต่ละคนก็มีเวียกมีงานแม่ใหญ่เพิ่นก็เฒ่าๆเพิ่นก็ ย้านลูกหลุดมือเนาะครับออนำโชคก็ มั่นใจพ่อกับแม่ออนำโชคดีมากกว่าก็เลยต้องไปเข้ากรรมอยู่พุ่นให้เรียบร้อย ให้ลูกแข็งแรงพุ่นล่ะครับจั่งกลับมาอยู่เพี้ย มาอยู่บ้านเฮา นะครับ อู๋นำไชยก็ว่าสิถ่ายล่ะครับท่านผู้ชมเป็นถ่ายเป็นวิดีโออยู่ในห้อง เทิงออนำโชคก็แบบบ่สดใส ลูกก็แบบบ่ทันได้แข็งแรงปานใดผมก็เลย ยังบ่ถ่ายดีกว่า เอาแบบว่าเฮาออกมาผูกแขนทางนอกนี่ครับท่านผู้ชมให้สดใสเทิงแม่เทิงลูก แบบว่าออกจากโรงพยาบาล อ่าออกจากโรงพยาบาลให้แบบเรียบร้อยหมดแล้วครับก็เดินเรื่องเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวผมจะอัปเดตหรือว่าถ่ายให้ชัดเจนเลยครับท่านผู้ชมบ่ต้องฟ้าวครับได้เห็นแน่นอนครับเห็นแบบชัดๆนี่แหละครับ เอาคลิปนี้ครับมาเบิ่งนำกันครับฝอยเยอะแล้วครับผม นี่ครับอธิบาย เอ เอฟ ซี เข้าใจเป็นหยังอูน้ำชัยคือบ่ค่อยได้ลงคลิปช่วงนี้ แต่ตะกี้ผมก็ลงปัจจุตลอดแหล้วครับ เอาครับเลขดับสองสำนักครับผมนี่คืองวดเก่านะครับวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ นี่แหละครับต่อไปอ่าเจอกันวันที่หนึ่งครับท่านผู้ชม วันที่หนึ่งเนาะครับเอาพอบางพี่กับพอนนทบุรีเนาะครับท่านผู้ชมเป็นก็ให้ หกสี่ สี่หก ห้าหก หกห้า ก็คือติดหกถึงสองเซียนสองสำนักเป็นบนรางเด้อครับท่านผู้ชม มักกะจัดคัดกะพาน นี่แหละครับ มีเวลาตามอีกครับผมแนวทางตัวเลข หลากหลายเซียนหลากหลายสำนักครับเขาไม่เรื่อย เอา เจอกันวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ งวดใหม่ล่าสุดมาแล้วได้ครับงวดนี้หกเก้าหกกับหกหนึ่งติดเลขบ่มา นำกันสองตัวมาหนึ่งตัวหก นี่ครับท่านผู้ชม งวดใหม่ล่าสุดมาแล้วครับหลังจากผมมาจากโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับมาอาบน้ำอาบท่าซักผ้า ผ้าอ้อมเด็กน้อยก็เอามาซักอยู่เพียแล้วครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอาเลขดับสองสำนักครับผมเลขไม่มาด้วยกันพ่อบางพีงวดนี้ให้สองสามสามสอง พ่อนนทบุรีให้งวดนี้สามสี่สี่สามเลขกับสิบ่ไกลกันครับผิดตั้งแต่ตัวไทยคือยังงวดนี้เนาะครับหกก็คือหก นี่แหละครับครับ ห่างกันแค่ตัวเดียวนี่แหละครับ ถ้าอูน้ำใช่บ่ผิดพลาดหม่องใดกะขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านเด้อครับสิปรับปรุงแก้ไขพัฒนาไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับจักหน่อยสี่หาโมงก็สิได้ออกไปหาออน้ำโชค นี่ครับไปซองเบิง เป็นใดกินนมดีบ่ให้ดีบ่จังซี่ล่ะครับ นี่แหละครับถ้าบ่ให้เลยก็สิบ่ดีครับท่านผู้ชม อูน้ำชัยก็ซ่อมเบิงอยู่เรื่อยๆแหละครับท่านผู้ชมไปกลับอยู่เรื่อยๆนี่แหละครับมอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกยังคาอยู่ครับ มอเตอร์มากะ เขามาหาคลิปเลยครับท่านผู้ชมหาเวลาว่างคักๆเลยแหละครับ เอาแคปหน้าจอได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ครับเลขดับสองสำนัก มากะจัดได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบลงด่วนๆให้คลิปแรกซะก่อนเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ท้ายคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณพ่อนนทบุรีแล้วก็พ่อบางพี่ครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ครับ แล้วก็อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อครับผมมันมานำกันครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผมอายุมั่นขวัญยืนมันมานำกันเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านครับสวัสดีครับ